คนที่ดูคลิปนี้ต่างรู้ดีว่าผมนั้นเป็นนักตกปลามือฉมัง ตกปลามาแล้วไม่ต่ำกว่า 20,000 ตัว และนั่นจะเป็นเครื่องการันตีได้ว่า กูตกนรกแน่นอนแต่ขอโทษด้วยนรกน่ะเป็นเพียงแค่ชื่อน้ำพริกเท่านั้น ผมไม่กลัว ไม่ล้อเล่นจริงๆกูกลัว ดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ฉายานักล่าปลาของผมมันฟังดูเลมอาเกินไป ในวันนี้ guys เราจะมาทำการยกระดับนะครับของการทำผิดศีลข้อหนึ่งให้เข้มข้นยิ่งยวดมากขึ้นกว่าเดิม กับเกมเกมนี้ Hunting Season โอ้ Look at this คุณผู้ชม ดูลาม <laughs> What is that? แค่จะเป็นสัตว์ตัวแรกที่ฉันจะออกตามล่า ฉันไม่รู้หรอกว่าแกคือตัวอะไร แต่เอาจริงๆเลยนะคุณผู้ชมที่ผมมาเล่นเกมนี้เนี่ย เพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าการออกล่าสัตว์ในชีวิตจริงนั้น มันให้ความรู้สึกยังไง คือต้องพูดตรงๆนะครับว่าในชีวิตจริงผมไม่กล้าทำหรอกนะ กับการแบบล้มสัตว์ใหญ่อะไรประมาณนี้ คือไม่กล้าจริงๆ แต่ถ้าเกิดผมล่าสัตว์ในเกม มันคงไม่บาปมั้ง ไม่บาปหรอก คิดมากคิดมากเอาล่ะคุณผู้ชมครับ ผมนั้นจะเริ่มต้นจากการ spawn vehicle กูจำเป็นที่จะต้องเช่าเหรอ เฮ้ย กูจนขนาดนี้เลยเหรอ นี่กูต้องเช่าเหรอ ปลดล็อกได้ตอนเวล25 กูเพิ่งเล่นตะกี้กูเวล1เอาล่ะเราไปดูดีกว่า นั่นคือรอยเท้าของตัวอะไร ไหนให้ผมดูใกล้ๆ อะไรเนี่ย มันคืออะไรวะ แป๊บนึง กล้องส่องทางไกล ส่อง Oh my god guys is that รอยเท้ามด เฮ้ย มันเขียนว่าอะไรว่า white tail deer ตรงขวามือของผม คุณผู้ชมเห็นขวามือไหม ยังสดๆอยู่เลย แสดงว่าพวกมันจะต้องอยู่ตรงแถวนี้ แล้วสามนี่คืออะไร อาหารปลา <laughs> อ๋อ มันเป็นที่เรียกสัตว์ <gasps> แป๊บนึง ตีน investigate โอเค มันไปทางนู้น skill นักล่า
Wow.
เฮ้ย นั่นหรือเปล่าวะ หรือว่าบางทีผมอาจจะต้องแบบร้องโชว์ อีมันไปทางนั้น โอเค ผมว่ามันน่าจะอยู่ใกล้ๆตรงแถวนี้เฮ้ย อี track down แป๊บนึงหมอบเอาไว้ก่อน แป๊บนึงกด Z เพื่อเป็นการนอน เอาปืนขึ้นมา แล้วกูจะทำแบบนี้ทำไมวะกูยังไม่เห็นตัวสัตว์เลยเนี่ย โอ้ คุณผู้ชมผมเจอสัตว์แล้ว นิ่งๆเข้าไว้ สัตว์ตัวใหญ่มากคุณผู้ชม เราจะรอให้เขานั่นอยู่นิ่งๆก่อน <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดตัวผิดตัว เฮ้ย track animal vocalization ฟังเสียงสัตว์ warning call เฮ้ยเฮ้ย มีการแบบขู่เตือนเฮ้ยนั่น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  โอ้ my god มันวิ่งไปละ ผมจะยิงดักก็ไม่ได้ Oh my god แม่งวิ่งเข้า spawn โอเค GG GG guys กูไม่ไหวว่ะ ผมขอซื้อ ATV ดีกว่าคุณผู้ชมครับ วิ่งไปวิ่งมาเหนื่อยอายุเยอะแล้วไม่ไหวโอ้ยอย่าทำเสียงดังดูสัตว์รู้ตัว นั่นอะไรเนี่ย Angel คุณผู้ชม คุณผู้หญิงเขาเขามาล่าสัตว์เหมือนกัน ผมดูหน่อยลงรอยเท้าแม่งไปตรงนู้น <laughs> อย่างนั้นกูขี่ไล่เลย กูขี่ไล่เลยไปที่เซนส์บางอย่างบอกกับผมว่า <gasps> ยิง no Oh my god เมาส์อย่างช้า โอเคตายแล้วไหนไปดูผลงาน ผลงานกูเอง E yes -89 goal What do you mean ผมยิงเข้าตรงนี้ครับคุณผู้ชมปลดล็อก scope คูณ6เลยเฮ้ยสวยงาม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  <gasps> มีหนึ่งตัวโอ้ god ตรงนู้นก็มี เฮ้ยมึงอย่าวิ่งดิวะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมครับ ถ้าผมยิงระยะไกลคุณว่าไง ยิง เข้าไหม ตรงนี้ยังมีหนึ่งตัวแม่งมันยังวิ่ง มันวิ่งหนีได้อะยิงตรงหัว โอ้ my god ผมว่ามันไกลไปว่ะเฮ้ยมันล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วแสดงว่าเวลาเรายิงอ่ะคุณผู้ชมคือมันจะไม่ตายทันทีนะครับไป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  ฟาร์มเงินฟาร์มเงินเฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ แม่งมาตายใต้ต้นไม้ โหตะกี้จริงๆกูยิงหัวนะผมพูดจริงนี่บรอนซ์โอ้โห แล้วเหมือนผมไม่ได้เป็นคนฆ่าเหรอใครเป็นคนฆ่าวะ The D ดูดำดา008อ๋อแม่งเพียบเลยผมว่าผมควรไปเปลี่ยนปืนใหม่เปลี่ยน scope ใหม่ดีกว่านะครับผมรู้สึกว่า1นัดไม่พอจริงๆมีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกขอบคุณตัวเองมากๆนะครับก็คือการที่ผมซื้อ MTV คันนี้คือมันช่วยชีวิตผมจริงๆนะเว้ย ผมบอกเลยว่ามันช่วยผมแบบช่วยมากๆเลยเพราะไม่อย่างนั้นผมจะต้องเดินเหมือนไอ้พวกเนี้ยและบอกเลยแม่งโคตรไม่สนุกสวัสดี ผมมาซื้อปืนตาลุงแก Oh my god ปืนคือก็แบบ นะต้องเลเวลเยอะๆก่อนแต่ไม่เป็นไรผมจะทำการซื้อกระสุนและผมจะเปลี่ยนกล้องเปลี่ยนกล้องไหนนี่เป็นกล้องตรงนี้เปลี่ยนเป็น scope คูณ6กูยังต้องจ่ายเงินอีกเหรอเฮ้ยมี thermal scope ด้วยแบบจับความร้อน no มันต้องเติมโอเคเปลี่ยน scope let's go Let's go เริ่มค่ำแล้ว นี่นะครับ มันก็จะมีการเตือนขึ้นมาอยู่บ่อยๆว่า เฮ้ย มึงเงียบๆดิไอเวรสัตว์แม่งหนีหายไปหมดแล้วเพราะรถมึง <laughs> รู้ไหมผมไม่แคร์ผมอยากจะบอกแบบนี้ว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่ผมคนเดียวโว้ย มันยังมีไอเบคอนพวกนี้แม่งไล่ยิงกวางอยู่ ไอกวางพวกนี้แม่งก็หนีดิ นี่แหละ กูจะขับให้แบบสัตว์พวกนี้มันเตลิดหนีหายไปหมด นะครับ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องจับด้วย Yeah guys คุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ นี่จะเป็นวิธีการล่าสัตว์นะครับที่ นายพรานพรานป่า เขานั้นใช้ล่าสัตว์ในชีวิตจริง อย่าลืมคุณผู้ชมอย่าลืมที่จะทำตามผม เราขึ้น Hunting Tower ได้ไหม มึงจะบ้าเปล่าทำไมขึ้นไปผมต้องเสียเงินด้วย ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องอะ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องเราแค่แบบขอยืมใช้แป๊บเดียว <gasps> อยู่นิ่งนิ่งๆ เรียบร้อย ลงดิอย่างเงี้ย ลงดิ นัดเดียว ฮ่าฮ่า ฆ่ายากฆ่าเย็นนู่นนู่นยังมีอีกหนึ่งตัว แล้วหนึ่งดูผลงาน เข้ากลางหัวไหมโอ้โหเข้ากลางหัวเลย สมอง ทำไมผมได้บรอนซ์ก็มันก็หนึ่งนัด เพศเมียอายุ 11 ปี เฮ้ย คือยิงเข้าตรงหัวคือมันแย่เหรอ แล้วกูต้องยิงเข้าตรงไหนอ่ะมันถึงจะไม่แย่ มันพอจะเป็นไปได้ไหมคุณผู้ชมถ้าผมร้อง คือแบบทำการล่อมันมาไง เผื่อว่ามันอาจจะแบบหิวน้ำกวางมันจะอยู่ใกล้แหล่งน้ำใช่ป่ะ ผมว่ายังไงยังไงพวกนี้มันต้องมากินน้ำคุณผู้ชมเชื่อผม เดี๋ยวร้องอีกที Oh my god dude ไม่มา ก็ได้ เดี๋ยวกูไปล่าเองก็ได้ เดี๋ยวมึงเจอเรมิงตันรูเกอร์.223 กู เดี๋ยวแป๊บนึงไอ game pass นี่มันจะช่วยผมหรือเปล่า game pass ตาคมเนี่ย ปลดล็อกสัญชาตญาณ hunter รีเกมเผื่อ game pass ไม่ทำงาน จริง ๆ เกมเนี่ยคือคุณจะต้องแบบค่อยๆ สะกดรอยตามแบบรอยตีนสัตว์เหมือนในชีวิตจริงนะครับ ไม่ใช่แบบขับรถไล่เหมือนกู เราจะต้องค่อยๆ แกะตามรอยตีนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเป็น hunter ค่อยๆ คืบคลาน แต่ของกู ถ้าเกิดกูเจอปุ๊บกูยิงเลยไง นิ่งไว้ ผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน ล้มไปดิ ล้มไปดิตะกี้นี่คือเต็มๆเลยนะ มันวิ่งเข้ามาหาลูกปืนอ่ะ มันก็จะยิงง่ายนิดนึงคุณผู้ชม อู้บรอนซ์เอ๊ะแปลกว่ะ เหมือนทุกครั้งที่ผมยิงตรงหัวแล้วคือมันไม่โอเคเหรอ ปลดล็อกแล้วเนี่ยฮะ ฮะคุณผู้ชมผมเห็นกวางมูสขับตามเลยอย่างเงี้ย ถ้าเราขับแบบขับชนเลยได้ไหมวะ ขับชนหรือว่าแบบขับเข้าไปใกล้ๆแล้วแม่งแบบเช็ด scope ส่องหน้ามาเลยได้ไหม กวางมูสอย่างนั้นแหละ ชนทีเอ้ยโอ้แม่งทะลุเอ้าตายเลย อย่างนี้กูไม่เอาปืนยิงแล้วนะ กูขับชนเอากูพูดเลย มูส จืด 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 ขับชนปุ๊บไม่ได้หาเลยคุณผู้ชม เกมล่าสัตว์สุดสมจริง เดี๋ยวร้องนะ อุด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 เลยนะนู่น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 หนึ่งตัว คุณผู้ชมเห็นไหม มันยังไม่รู้ตัว มันยังไม่รู้ตัวนี่มันวิ่งมาแล้ว ลงตะกี้คือลงนะครับ ลงเรียบร้อย ลากหัวไปเต็มๆเลย มันนี่ไอ้หนุ่มน้อย ดูดิ ได้โก เฮ้ย Amazing ผมจะได้สักหนึ่งตัวไหมวะ ตรงนู้นมันวิ่งมา วิ่งมา วิ่งมา ยิง เอาเข้าคอ What the ตะกี้ยิงเข้าคอไปแล้วไม่ใช่ เออ กูก็ว่าแม่งเอ้ย เต็มเต็มคือไม่ตายได้ยังไง จริงไหม นี่ไงล่ะ ได้บล็อก <laughs> หวัดดีเฮีย เจอกันใหม่อีกแล้ว โอ้ นี่แหละ ปืนใหม่นะครับ ผมสามารถใส่ silencer ซื้อเลย แล้วก็ scope ผมมีอยู่แล้ว สุดยอด แต่ข้อเสียคือมึงมีแค่ 5 นัดเนี่ยนะ เป็นการยิงซ้ำได้แบบไม่ค่อยหนำใจอ่ะคุณผู้ชม ไม่ค่อยหนำใจเท่าไหร่ โอ้คุณผู้ชมผมเห็นกวางมูสในระยะไกล ใช่ไหม เห็นไหมที่มันเดินงองงงงอย่างนั้นอ่ะ ไม่ใช่ว่ะ มันเป็นตัวแล้วมันเป็นควาย ยิงแม่งเลยอะ ไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้ my god มันไกลไป มันไกลไป หรือว่าตาย โอเค มันตาย มันตาย เอาละคุณผู้ชม นี่แหละ นี่เป็นโอกาสที่ผมนั้นจะได้จับสัตว์ใหม่ได้สักที ใช้ได้นะเนี่ยปืนที่กูยิงเนี่ย คือแบบตะกี้ก็ยิงเข้าหัวใช่ป่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าผมยิงเข้าตรงไหน ผมไม่ชอบรถคันนี้เลยนะครับ แม่งขับแล้วเวียนหัวชิบหาย มันเป็นตัวมูส เอ้า ดันยิงเข้าตรงนี้ไม่ได้ยิงเข้าหัวด้วย ได้1,000 กว่าบาท แม่งเอ้ยโอเค เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชม เกมนี้เล่นนานแล้ว motion sickness เล่นแล้วเวียนหัว ภาพมันโคลงเคลงตลอดเวลาเลย ผมไม่รู้คุณเป็นหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้โอ้แม่งไม่ไหวละ ลายตามาก